โดยมีการส่งผ่านสื่อออนไลน์ว่าเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี งานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่เช่นกันครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่ง หลังจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับ พันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยรองผู้กำกับงานป้องกันและปราบปรามนะครับ แล้วก็เดินทางไปสมทบกันกับทางท่านรองนายกเทศมนตรี พร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาล รถดับเพลิง 4 คันเข้าระงับเหตุ ที่บริเวณห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกชั้น 2 ตึกอำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ไฟกำลังลุกไหม้เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพขณะนี้เลยนะครับ โอ้ ต้องช่วยกันดับ เรียกทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามานะครับ โดยต้นเพลิงอยู่ที่เบรกเกอร์และตู้ควบคุมโรบอทห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอก ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ เนื่องจากจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นห้องยาทำให้ยาบางตัวเมื่อถูกไฟเผาไหม้เกิดควันจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ต้องติดตั้งเครื่องดูดควันเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อสลายควัน หลังเพลิงสงบ กองพิสูจน์หลักฐานเข้าทำการตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ พบว่าต้นเพลิงอยู่เบรกเกอร์ห้องจ่ายยานะครับ ซึ่ง ห้องดังกล่าวมีการติดตั้งหุ่นยนต์จ่ายยาที่เรียกว่า pharmacy robot ถูกไฟไหม้เสียหาย สันนิษฐานในเบื้องต้นนะครับ ต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง โดยผู้กำกับเมืองบอกว่าต้นเพลิงเกิดบริเวณจุดควบคุมระบบหุ่นยนต์จ่ายยานะครับ โดยระบบนี้นำมาใช้ไม่นานเท่าไหร่นักนะครับ ต้องรอผลการยืนยันอีกครั้ง จะเป็นบริเวณตู้ของระบบไฟหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนทางโรงพยาบาลอุดรธานีได้ทำตามแผนเผชิญเหตุทุกขั้นตอนมีการย้ายผู้ป่วย ซึ่งมีจำนวนไม่มากออกไป โดยผู้บาดเจ็บนั้นไม่มีนะครับ มีแต่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นสำลักควันหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว พนักงานสอบสวนเข้าควบคุมพื้นที่ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าทำการตรวจสอบนะครับ ส่วนทั้งนี้นะครับจะเป็นด้วยมูลเหตุสาเหตุใดต่างๆ นั้นทางเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการนะครับ และการให้บริการของทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้มีการออกแถลงการเมื่อช่วง 6 ทุ่มเมื่อคืนนี้บอกว่า ยังเปิดบริการตามปกตินะครับ ก็จะ ติดขัดอยู่บ้างสำหรับท่านที่ไปรับยานะครับ จะต้องไปรับยาที่ห้องจุดบริการอื่นนะครับ เนื่องจากจุดนี้ได้รับความเสียหาย ไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้กันครับ
ใช่ครับ ระบายควัน เปิดประตูหลังของตู้คอนโทรลพวกคอมพิวเตอร์
ทำงานที่ก็ ตู้ควบคุมระบบ
ไม่มีผู้บาดเจ็บใช่ไหมครับ
ไม่มีผู้บาดเจ็บครับ
ทางตำรวจต้องเข้าควบคุมพื้นที่ก่อนไหมครับเพื่อการสอบสวน
ครับ ตอนนี้ก็ให้พนักงานสอบสวนใช้ police line ครับกั้นพื้นที่ไว้นะครับเพื่อ ให้พถ.มาตรวจร่วมกับทางเจ้าหน้าที่เทคนิคของ robot นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ
สำรวจความเสียหายนะครับ
ครับ
แล้วดูว่าเราสามารถที่จะ ปิดกั้นส่วนไหน แล้วก็เปิดส่วนไหนได้บ้างเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเปิดบริการได้บางส่วนนะครับ อาจจะกระทบการบริการสักหน่อย แต่คิดว่า เราจะเปิดทำการได้ครับ
แล้วไอ้ ความเสียหายสูงสุดที่เราเกิดเหตุการณ์ในวันนี้คือจุดไหน
อยู่ที่ห้องยาชั้น2ครับ
ทราบว่ามันมีปัญหามันมีต้นเหตุน่าจะเกิดขึ้นจากกรณีของหุ่นยนต์หรือ robot ตัวใหม่ที่เราใช้งานกันอยู่เราใช้ไปนานยังครับ
อันนี้เดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดก่อนนะครับว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นยังไงครับอาจจะตอบให้ได้อย่างชัดเจนไม่ได้ครับ
คุณหมอจะฝากอะไรไปถึงคนไข้ที่จะต้องเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ตามนัดนะครับ
พรุ่งนี้ขอให้ประชาชนนะครับเรายังเปิดบริการอยู่ครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกมากนักแต่เราก็พยายามที่จะให้บริการได้อย่างเต็มที่แบบ เหมือนใกล้เคียงปกติให้มากที่สุดครับ